พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 16 สิงหาคม 2568 สาธุเจ้าค่ะ ความสดใสใจสว่างทางหลุดพ้น ตรัสรู้อยู่ที่ตนบนความใส สติใจ รู้สว่างกลางใจ ใสไปสุดขอบ ในโลกนี้เห็นเป็นขอบกรอบมันอยู่ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ